สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ IHG Frontline นะคะว่า มันคืออะไร ก่อนหน้านี้หลาย ๆ ท่านอาจเคยได้ยินคำว่า Lobster Inc มาแล้วนะคะ IHG Frontline ก็ดัดแปลงมาจาก Lobster Inc นะคะ จริง ๆ แล้ว หน้าตาของเว็บไซต์เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะคะ แต่เนื้อหาก็ยังคล้ายกับ Lobster Inc อยู่ บางท่านที่มี user password ของ Lobster Inc แล้วก็สามารถใช้ user กับ password นะคะ เข้าไปที่ IHG Frontline ได้เลยนะคะ อันดับแรกก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ihgfrontline.com ค่ะหน้าตาของเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้ ทำการกดล็อกอินเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่ user กับ password ของ Lobster Inc นะคะ ที่ทางเราได้แจกให้ไปแล้ว หรือบางท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ ถ้าสังเกตนิดนึงนะคะ ตรงเว็บไซต์เนี่ยก็จะกลับเข้าไปที่ lobsterinc.com เหมือนกันเหมือนของเดิมนะคะ มาละ นี่คือหน้าตาของIHG Frontline นะคะ ที่หน้าตาจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยก็คืออาจจะมีรูปภาพของคอร์สที่จะเรียนนะคะ เพิ่มเติมเข้ามา ถ้าเราจะทำการเข้าไปเรียนนะคะ เราก็กดที่ View Lessons ได้ ค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นหัวข้อหลักสูตรที่เราจะต้องเข้าไปเรียนนะคะ ในเรื่องของ IHG Problem Handling นะคะ หัวข้อมีอะไรบ้าง มี Introduction นะคะ มี Problem Handling and Emotion มี iLead มี Common Scenario นะคะ มี Concluding Problem Handling นะคะ เหล่านี้เป็นวิดีโอที่เราสามารถเข้าไปชมได้นะคะ พอหลังจากที่เราดูวิดีโอเสร็จเราก็สามารถคลิกกลับเข้าไปเรียนนะคะ บทเรียนได้ ค่ะ จริงๆที่ในเมนูนี้นะคะ ก็มีวิดีโอให้เราสามารถดูอีกทีได้เช่นเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นถ้าเราจะเข้าไปเรียนเราก็กดที่ Write Assessment นะคะ ถ้าเราพร้อมที่จะเข้าไปเรียนแล้ว เราก็กด Start Assessment เข้าไปได้เลย ค่ะนี่ก็คือหน้าตาของบทเรียนของ IHG Frontline นะคะ ทางด้านซ้ายมือจะมีการจับเวลาเอาไว้นะคะจำนวนข้อมีทั้งหมด 20 ข้อนะคะ เมื่อเราทำข้อสอบเสร็จนะคะ ก็ให้เราทำการกด I'm finish นะคะ เป็นการส่งคำตอบกด submit เข้าไปนะคะ อันนี้ไม่ได้ทำเลยนะคะ มันก็เลยกลายเป็น 0% นะคะ ถ้าเราทำไม่ผ่าน เราสามารถกลับไปทำข้อสอบได้ใหม่นะคะ เข้าไปทำบทเรียนได้ใหม่ back to course นะคะ หรือถ้าทำแล้วเปอร์เซ็นต์ยังน้อยยังไม่ผ่านนะคะ เราก็กดเข้าไป review assessment ดูได้ว่าข้อไหนที่เราตอบผิดไปนะคะ ดูเฉลยคำตอบได้ที่ตรงนี้ค่ะ ข้อดีของ IHG Frontline ที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องรอถึง 24 ชั่วโมง ถึงจะสามารถกลับเข้าไปทำบทเรียนนะคะ ของ IHG Frontline เนี่ยรอเพียง 15 นาทีนะคะ ก็สามารถกลับไปทำบทเรียนต่อได้อีกค่ะ ในส่วนของนักเรียนนะคะ User ของ Student ก็จะมีเพียงเท่านี้ บางท่านที่เป็นแอดมินนะคะ มี User และ Password ของแอดมินก็สามารถเข้าไปนะคะ ดูหลักสูตรได้นะคะ ไปเลือกหลักสูตรในหน้านี้ หรือจะกลับไปหาค้นหานักเรียนนะคะ ค้นหานักเรียนสมมุติค้นหานักเรียน สุนันทาขอดูเป็นสุนันทานะคะ เราสามารถเข้าไปกำหนดบทเรียนให้นักเรียนของเราได้นะคะ ว่าอยากให้เขาเรียนเรื่องอะไรนะคะ คล้ายๆกับก็เหมือนกับ Lobster Inc. นะคะกดเข้าไปกด Save นะคะ ให้นักเรียนของเรานำสำหรับ Front Office นะคะ ก็จะมีในส่วนของ IHG Problem Resolution นะคะ IHG Problem Resolution in Practice Front Office และ IHG Problem Handling นะคะ หลักสูตรที่แนะนำในส่วนของ F&B ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ก็ในส่วนของ IHG Frontline นะคะ ก็เบื้องต้นมีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนสามารถทุกท่านนะคะ สามารถเข้าไปเรียนได้นะคะ ตามหลักสูตรที่มีอยู่ หากท่านใดมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามปัดได้นะคะ โดยตรงถ้าหากมีข้อสงสัยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ